เอฟ ซี เอฟ ซี ดูเห็ดฟาง โอ้โห นี่ใช่เห็ดฟางไหมเนี่ย อืม เห็ดฟางจริงๆด้วย เอฟ ซี โอ้โห อันนี้คือเห็ดฟางจากธรรมชาติเลยนะเนี่ย ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเอง น้องมนห่อไว้ก่อนนะคะ ห่อไว้ ห่อไว้ ห่อไว้ให้เห็ดมันขึ้นเยอะๆ อืม น้องมนว่ามันต้องขึ้นอีกแน่ๆ ไอ้แล้วที่เห็นดอกเล็กๆนี่เห็ดฟางหรือเห็ดอะไรเนี่ย ฮะ ไอ้ใช่ดอกเล็กๆนี่เห็ดฟางหรือเห็ดอะไรวะ เห็ด อันนี้เห็ด ผีเบื่อ ถ้าเห็ดฟางมันจะขึ้นเป็น มันจะขึ้นเป็นไข่ใช่ไหมคะ มันจะขึ้นเป็นไข่กลมๆเหมือนเห็ดละโงกใช่ไหม ถ้าเป็นเห็ดฟางเนาะ แต่ถ้าดอกเล็กๆอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นเห็ดเบื่อ อุ้ยนี่ไงเห็ดฟางขึ้นแล้ว นี่นะคะ นี่ไงดอกเล็กๆเนี่ยเห็ดฟางขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้คือดอกเล็กๆคือเห็ดฟางนะคะ ขึ้นแล้ว น้องมนว่ามันต้องมีเยอะแยะ แน่ๆเลยนะคะ ในกองฟางนี่นะคะ เห็ดฟาง เห็ดฟาง ขึ้นเยอะแยะเลย อืม เดี๋ยวน้องมน พาไปดูแตงโมก่อนนะคะ อืม นะคะ รอวันที่ดอกบานชื่น มันเบ่งบานนะคะ รอรอรอ ชึบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ได้ยิน เอฟ ซี บอกว่าให้น้องมนเด็ดยอดแตงโม แล้วมันจะแตกกิ่ง ออกเยอะแยะนะคะ น้องมนจะเด็ดตรงไหนมันออกดอกแล้วเนี่ย มันออกดอกหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี จะเด็ดตรงไหนดีคะ เนี่ยมันออกดอกหมดแล้วเนี่ย น้องมนจะเด็ดตรงไหนดี เด็ดก็เสียดาย เสียดายนะคะ นี่ก็ออกดอก ออกดอก ออกดอก ออกดอกนะคะ น้องมนเสียดายจังเลยอะ ถ้าเด็ดมันดอกมันก็ต้องทิ้งด้วยเนี่ย ใช่ไหมคะ เสียดาย เสียดายจัง อันนี้ก็เด็ดดอกมันก็ต้องออกด้วยเนี่ย นี่นะคะ น้องมนเสียดายดอกมัน ถ้าเด็ดมัน ดอกมันก็ต้องออกไปด้วยนะเนี่ย หรือจะยอมเด็ดเลย ยอมเด็ดเลยเนาะ ยอมเด็ดดอก ตรงปลายมันทิ้งนะคะ เอฟ ซี เอาตรงนี้เลยเนาะ เอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม เด็ดแล้วนะคะ น้องมนยอมเสียสละ เด็ดดอกแตงโมทิ้งนะคะ นี่คือปลายยอดมัน ปลายยอดมันแล้วก็ดอกเล็กๆ น้องมนเสียสละเด็ดทิ้งแล้วนะเนี่ย เนี่ยนะคะ มาลุ้นกันว่ามันจะแตกยอด ออกเหมือนอย่างที่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกน้องมนไหม มาดูอีก ดูอีก ปึ๊บ อืม นี่นะคะ อันนี้ก็ มันจะออกไหมเนี่ย อันนี้ก็เด็ดตรงนี้แล้วกันเนี่ย เนาะ ปึ๊บ เนี่ย เด็ดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูว่ามันจะออกไหม มะนาว น้องมนร่วง มะนาวร่วงเพราะหนอนกินนะคะ เอฟ ซี นี่เจ้าตัวปัญหาเนี่ย เจ้าตัวปัญหา มันมากินยอดมะนาว กินใบมะนาวนะคะ ตัวปัญหาเลยเนี่ย โอ้ ทำไงดีเนี่ย มันกินยอดมะนาวน้องมนหมดเลย ฮึใช่ไหม ยอดมะนาวหายหมดเลยเนี่ย โอ้ ดูค่ะ เอฟ ซี ยอดมะนาวน้องมนกุดไปเลยนะคะ มันกุดไปเลย มันกุดเลยยอดมะนาว เพราะไอ้เจ้าหนอนตัวเนี้ยมันกินเนี่ย ดีดมันออก ดีดมันออก เปี้ยง เปี้ยง ดีดมันไปเลย ดีดมันไปไกลๆ แล้วลูกมะนาวน้องมนร่วงเลย ลูกมะนาวไม่จับเลยร่วงเลย เจ้าหนอนตัวเนี้ย นิสัยไม่ดีเลย โอ้ เมล็ดดอกไม้ ร่วงมาอยู่ข้างล่าง มันไหลมาตามน้ำ ไอ้ที่หวานๆไว้ตรงเนี้ยมันก็ไหลลงมาตามน้ำหมดเลยนะคะ ดอกบานชื่นนะคะ ต้นนี้มีไหม ชีเมโจได้มีอีกไหม น้องหนอน น้องหนอนนะคะ เดี๋ยวต้องเอากรรไกรมา ตัดกิ่ง กรรไกรมาตัดกิ่ง ตัดกิ่งเพื่อให้มะนาวมันแตกยอดเยอะๆ ยังไม่ได้เล็มกิ่งไม่ตัดกิ่ง อันนี้แป้น พิจิตร มะนาวแป้นพิจิตร มะยม ถอดยอด เสียงน้ำไหลไม่หยุด เมื่อไหร่เนาะแดดจะออกนะคะ เมื่อไหร่แดดจะออก เมื่อไหร่น้ำจะลด ถั่วกับบวบงามงาม นี่นะคะ ตะไคร้ก็งามนะคะ ต้นตะไคร้เริ่มงามแล้วนะคะ เริ่ม แตกยอดแตกกอออกงามแล้ว ต้นตะไคร้ งามไวมาก มีต้นบวบต้นถั่วนะคะ ก็งามแล้ว อันนี้คือ ถั่ว อันนี้คือถั่ว คือยอดถั่ว มาอยู่ตรงนี้นะ เอามาเกาะไว้ อ๋อ ไม่ยอมเกาะให้เลย อึ๊บ นี่ เอาอย่างนี้เลย อ้าว จะยอมไหม ถั่วงามบวบงาม บวบก็ออกดอกแล้วนะคะเนี่ย นี่คือดอกบวบ นี่คือยอดบวบ อืม ดอกบวบ ใกล้จะได้กินบวบแล้วนะคะ ใกล้จะได้กินบวบจิ้มแจ่วแล้ว โอ้ยยอดบวบงามมากเลย นี่นะคะ เอาไป ลวกแล้วจิ้มแจ่วนี่อร่อยมากเลยนะคะ ยอดบวบเนี่ย ไก่แล้วเนี่ย ไก่แล้ว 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 มาทางนี้ มาทางนี้ ปึ๊บ ถั่วนี่มัน เลื้อยเร็วนะคะ แป๊บแป๊บแป๊บมันก็เลื้อย ขึ้นสูงแล้วนะคะ บวบก็เร็วมากเลยบวบแป๊บเดียวสวยงามแล้ว บวบกับถั่วนี่มันเลื้อยแข่งกัน มันแข่งกันสวยนะคะ เหลือแต่มะระนะคะมะระ มะระยังไม่งามเลย แล้วก็ถั่วพู ก็น้องมนก็ปลูกแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ ยังไม่ได้ฉีดยาหรือว่าใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติมากๆ รอใส่ ปุ๋ยหลังเนี่ยค่ะ ถ้าฝนหยุดตกสักประมาณ สามวันหรือเจ็ดวันน้องมนก็จะเอาปุ๋ยมาใส่แล้วนะคะ ให้มันงามๆ อันนี้คือ แตงนะคะ แตงที่น้องมนเอามาปลูกซ่อมแซมนะคะ โอ้โห ใครมาถอนต้นแตงน้องมนเนี่ย ต้องเป็นน้ำฝนแน่ๆเลยนะคะ โอ้โห เมล็ดแตงยัง <laughs> ยังมองเห็นเป็นเมล็ดแตงอยู่เลยนะคะ ต้นที่งอกแล้วก็งอกค่ะ ต้นยังไม่งอกก็ยังเห็นเป็นเมล็ดอยู่เลยนะคะเนี่ย นี่คือน้องมนเอามาปลูกซ่อมแซมนะคะ เอามาปลูกซ่อมแซม ใน จุดที่มันยังไม่ขึ้น น้องมนก็เลยเอา แตงกวามาปลูกเพิ่มนะคะ ซ่อมแซมเพิ่ม นี่นะคะ มันขึ้นแล้วน่ะ <laughs> แตงกวา ปลูกเพิ่มไว้อีก นี่มันคือต้นอะไรเนาะ น่าจะเป็นหญ้าเนี่ย เนี่ย ไอ้ขนๆเนี่ยเป็นหญ้าแน่นอน ถอนทิ้งเลยนะคะ มันลักษณะเหมือนต้นถั่ว แต่มันไม่ใช่ แต่มันเป็นหญ้า นี้แตงกวานี่ออกดอกแล้ว นี่นะคะ ออกดอกแล้วแตงกวาเนี่ย มันก็ เริ่มงาม นี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ ออกดอกแล้วเช่นกันนะคะเนี่ยแตงกวานะคะ โอ้ นี่นะคะ น้องมนจะได้กินแตงกวาแล้วนะคะ นี่นะคะ จะได้กินแตงกวาแล้ว นี่ก็ ออกดอกแล้วนะคะ จะได้กินแตงกวาแล้ว แตงกวาของน้องมนนะคะ มีแต่พุ่มงามๆนะคะ พุ่มแตงกวานะคะ มีแต่พุ่มงามๆ ต้นงามๆ อันนี้ออกเป็นลูกแตงกวาแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ มันออกเป็นลูกแตงกวาแล้วนะคะ ว้าย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆค่ะ นะคะ ลูกดกซะด้วยนะคะ ดอกดกด้วยนะคะ ต้นนี้งาม อันนี้ก็ดอกดกแล้วนะคะเนี่ย อืม อันนี้คือแตงล้าน นะคะ ต้นใหญ่ใหญ่นะคะ เครือก็สมบูรณ์มากเลย เครือใหญ่มากเลยนะคะ เครือใหญ่มากๆ ดอก ยอดอวบๆ ดอกเต็มเลย แตงล้านนะคะ ลูกใหญ่ๆแน่นอนเลยนะคะ เครือนี้ อืม ตะไคร้ก็งามงาม เอฟ ซี ตะไคร้สุดงามเลย เก็บกินได้แล้วนะคะ เนี่ยปลูกแป๊บเดียวเองนะคะ เนี่ย ปลูกแป๊บเดียวเองนะคะ แตกกอแล้วนะคะ สามารถที่จะตัดไปกินได้แล้วนะคะ เนี่ยตะไคร้นะคะ นี่นะคะ ตะไคร้งามมากเลย งามสุดๆ ตัดไปกินได้แล้วนะคะ ตะไคร้ ดูแอดชัยทำอะไรนะคะ น้ำเจิ่งถนนอีกแล้ว แอดชัยหาที่ให้น้ำลง ก็น้องมนเอาหินลูกรังมากั้นคูไว้นะคะ ไม่ให้น้ำมันเซาะถนน เซาะดินลงไปที่คลองนะคะ น้องมนก็เลยเอาดินมากั้นคูแบบนี้ไว้ น้ำมันก็เลยไหลลงไม่ได้ แอดชัยก็เลยเปิดทางให้น้ำลง อันนี้ก็มีต้นถั่วนะคะ หลงมาอีกต้นถั่ว โอ้แอดชัยทำต้นถั่วหัก สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสวนมนชัยคนบ้านทุ่งชาแนลภูผาชัยใจอีสานทงทองจอมซ่าด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นกำลังใจ และช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่าน อย่าลืมทักไลน์ แอท ที พี กิกิน Official หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่มีเมตตาสนับสนุนเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรง มีโชค มีลาภร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จน ขอให้มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ หอยเชอรี่เพียบนะคะ สังเกตหอยไข่หอยเชอรี่เพียบเลยค่ะ เอฟ ซี เต็มท้องไร่ท้องนาเลยนะ ไข่หอยเชอรี่นะคะ เวลาหน้าแล้งตรงนี้มันก็จะไม่มีน้ำนะ มีแต่หญ้า ให้แพะ กิน แต่ตอนนี้มีทั้งปลา มีทั้งหอยนะคะ เต็มเลยนะคะ